สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้องๆเพื่อนๆชาวยูทูบสวัสดีหลังสงกรานต์คือสิมวนกันเนาะครับสงกรานต์ มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้คลิปแรกแหกมันนะครับ สมบัติ ดั้มซิ่งเนาะครับ หลังจาก เล่นสงกรานต์กัน บ้านไผบ้านมันเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าขอให้มีความสุขกันสุขสุขคนพี่น้อง อ่ามานี่มาพบมาพ้อกับทีมงานทรัพย์สถิตกัน อ่า มื้อนี้แลนไส้ครับ อ่าไปเท เพิ่นสิเฮ็ดถนนคอนกรีตเนาะครับ อ่า อ่าผู้โซ่พี่น้อง ผู้บ่าวอุ้ย สองร้อยสี่สิบแรงมาครับ หก เอ็ม หกศูนย์ อ่า อ่าสวัสดีไปยังทีมงานสุขุสุคนอ่า ทรัพย์สถิตนะครับเสียเล็ก หรือว่าเจ้าคุณปูพีซีสองร้อยรุ่นห้า นะครับ อยู่กันมานมนานคงทนนะครับ สำหรับพีซีสองร้อย รุ่นห้า เมื่อนี้แลนไส้นะครับ ไปทางบ้านโคกสูงพี่น้องก็ไกลพอสมควรนะครับ ระยะทางก็น่าจะอยู่ประมาณสี่โลหรือห้าโลพี่น้อง ประมาณนั้นนะครับ อยู่กับทรัพย์สถิตครับเมื่อนี้ พีซีสองร้อยขุดเอาดินไส้อยู่ฟังแก้วพี่น้อง อยู่ทางบ้านนาโพเฮา ลาดเงา สวัสดีครับ โอ้ คือ ติดท้องมานำเนาะมื่อนี้เนาะ หลังสงกรานต์ ผมสีทองเสียเล็ก แล้วแล้วครับแล้วแล้ว <laughs> ผู้บ่าวบัดดี้ เอาร้อยยี่สิบครับ ซี เอช เอฟ หนึ่ง หัวการ์ตูนครับ เอ็น พี อาร์ แล้วครับ อ่ายางเท่เลยนะครับ อ่ามันเสริมรอมา โอ้ โอ้เสียตอนยูทูบอ่า ผมทีมเลยครับมื่อนี้ มีรถดำแลนนำกันเจ็ดคันครับพี่น้อง อืม อยู่กับพี่ซี่กุนปูของเขาอ่า พีซีสองร้อยรุ่นห้านะครับโคมันสุ หกบีเก้าสิบห้าครับ ร้อยยี่สิบห้าแรงมาหกสูบไดเรกอินเจ็คชั่นเทอร์โบ ไปแท็กแปดสิบนะครับโรลเลอร์เจ็ดลูกเฉลี่ยสองโตครับ ปุ่มจีก็ ศูนย์จุดแปดสาม ลูกบาศก์เมตร วันนี้ เสียเล็กทรัพย์สถิตครับเองครับ แหลนไส้พี่น้อง ไส้เกี่ยวครับ ยางงามเลยครับนี่เอาไปเทร่องพื้นเทคอนกรีตนะครับ ระยะทาง ประมาณ สามกิโลนะครับ ได้ยินว่าร้อยห้าสิบเที่ยวนะครับสำหรับไส้ อ่ามื่อนี้ มีควันนิดๆครับ เจ้าคุณปู อ่า อ่าบ่มีแอร์ครับ บ่ยอมติดแอร์เลยผู้บ่าวบดีว่าบ่เอาแอร์นะครับ เต็มเลยครับ อ่าเต็มกล่องเต็มกล่อง อ่าเสียต้นครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมา หกบีดี เจริญทรัพย์ นี่ตักเอาไส้แก้วพี่น้อง นะครับเจ้าของหน้าเพิ่นว่าให้มาขุดเอาให้แน่มองโค้งนี่นะตัดแต่มันซื้อเนาะครับ ปลากระไหลเลยครับพี่น้อง อืม สงกรานต์ปีนี้ก็ ม่วนอยู่บ้านไผบ้านมันเนาะพี่น้อง อ่า อ่าเป็นน้ำโลกน้ำโควิดโควิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ครับ <laughs> ยากครับเอ้ยยากน้ำปากน้ำท้องนี่ละ ขันบ่หาก็บ่ได้กิน อืม เอ้ยเสียต้น เออ เอา หวัดดีหวัดดี อ่ะล็อกกี้ครับร้อยเก้าสิบห้าแรงมา เดี๋ยวเวฟ วันนี้จัดเต็มครับรถดำเจ็ดคันเลยพี่น้องวันนี้ ล่วงจนสุดบูมครับ อ่า อ่าปลาแกครับ อ่า ทางเสียทางหนองจอกนะครับ ตำบลเล่าน้อย อ่ายังแข็งแรงคงทนนะครับสำหรับเจ้าคุณปู่เฮา ม่วนบ่ ม่วนบ่สงกรานต์ ม่วนบ่สงกรานต์ เล่นแต่เฮียนไผเฮียนมันบ่สงกรานต์
แม่ครับ ตามันใสๆเว้ยมันเห็นเมือง
<laughs> อ่ะ อย่างน้ำปากน้ำทองละพี่น้องผมก็บ่ใครได้มาถ่ายคลิปช่วงนี้นะครับ อ่า ไปแล้วครับ ร้อยเก้าสิบห้าแรงมาครับ อ่าอยู่ทางบ้านนาโพพี่น้อง ตำบลโพทอง อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนี่ยพี่น้อง วันนี้อยู่ทางแก้วนะครับ อ่าร้อยเจ็ดห้าครับ ป๋าแขก สวัสดีครับ <laughs> ไป ป๋าวีรพล อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลากันสำนี้สักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ อ่าขอให้โชคโชคมันมันกันสุขสุขคนพี่น้อง อ่าสำหรับมื้อนี้ลาสำนี้แหละครับ สวัสดีครับ